มวลน้ำจืดที่ทยอยไหลลงสู่ทะเลในเวลานี้ค่ะเริ่มส่งผลกระทบต่อในเรื่องของสภาพทางธรรมชาติของทะเลไทยและความสูญเสียทางเศรษฐกิจค่ะซึ่งโดยปัญหานี้นะคะมีผลกระทบแล้วค่ะต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งประธานกลุ่มเกษตรกรก็เป็นห่วงค่ะว่าวิกฤตนี้ถ้าหากว่ามีความยาวนานนั้นก็จะมีผลกระทบในระยะยาวทำให้กระทบต่อฤดูการวางไข่รอบใหม่ของปลาด้วยอาจจะทำให้พวกเขาหมดอาชีพติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ปลากระพงขาวเน่าลอยเหนือผิวน้ำบริเวณปากอ่าวบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราหลังน้ำเสียจากมวลน้ำท่วมไหลลงสู่ทะเลส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำในบริเวณแหล่งเพาะเลี้ยงปลาในกระชังปลาจึงเริ่มเป็นโรคปรสิตและทยอยตายเหลือผลผลิตให้เกษตรกรจับออกขายได้เพียงวันละสิบกิโลกรัมจากปกติไม่ต่ำกว่าสิบตันสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงในกระชังไม่ต่ำกว่าสองร้อยราย ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวรายนี้เป็นห่วงว่าปริมาณน้ำค้างทุ่งที่ทยอยไหลลงสู่อ่าวบางปะกงแห่งนี้อาจส่งผลให้เกษตรกรไม่ทันเพาะเลี้ยงลูกปลาในฤดูการวางไข่รอบใหม่ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ปลารวมถึงวิถีชีวิตของชาวบางปะกง
กุมภามีนานี่เริ่มต้นฤดูใหม่ ถ้าช่วงนั้นน้ำไม่เสียก็จะลงลูกปลากันได้ฮะ หลังจากนั้นก็ก็ไม่ทราบถ้าจะเป็นหน้าฝนมาแบบนี้อีกก็คงจะเจอประสบอย่างนี้อีกนะฮะ ครับ ครับแต่เราก็ไม่รู้ไม่มีทางเลือกนะฮะเพราะเป็นอาชีพ อะไรแหละที่นี่มันไม่มีไม่มีนาไม่มีสวนถ้าคุณไม่เลี้ยงปลาถามว่าคุณเลิกทะเลมาคุณจะทำอะไร ไม่มีอาชีพอะไรรองรับครับเอาปลาอื่นมาเลี้ยงก็มองไม่เห็นว่าปลาไหนจะมาเลี้ยงได้
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดลงพื้นที่เก็บตัวอย่างและวัดระดับออกซิเจนในน้ำตลอดเส้นทางการไหลของมวลน้ำขังในหลายจังหวัดพร้อมยอมรับว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนคุณภาพน้ำที่ลดลงมีสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมและสารพิษจากนาข้าวปนเปื้อนหรือไม่เนื่องจากการตรวจวัดสารพิษปนเปื้อนมีภาระค่าตรวจสอบสูงเกินกำลังของจังหวัด จึงทำได้เพียงออกคำเตือนให้เกษตรกรเก็บผลผลิตก่อนกำหนดและติดตั้งเครื่องเพิ่มออกซิเจนในน้ำเพื่อลดการตายของปลาให้ได้มากที่สุด
ตรงจุดตรงการระบายน้ำเนี่ยจะส่วนใหญ่จะทำให้ค่าออกซิเจนเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแต่ส่วนน้ำเสียจากการระบายน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมมาต่างๆเนี่ยนะครับเป็นการขั้นตอนการตรวจสอบที่ยุ่งยากมากนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะไปเฝ้าระวังได้ว่าเขาจะปล่อยในช่วงไหนนะครับแล้วก็ในการตรวจสอบนี้ต้องใช้หลักมาตรฐานที่ใหญ่มากนะครับ
ความเสียหายที่มากกว่าคาดการณ์และอาจถึงขั้นทำให้เกษตรกรบางส่วนต้องล้มเลิกการเพาะเลี้ยงปลาพันธุ์นี้เงินชดเชยความเสียหายจากทางการจึงอาจเป็นทุนรอนเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังได้มีโอกาสตั้งหลักแต่ทางปฏิบัติกลับเต็มไปด้วยเงื่อนไขและอาจทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังไม่ได้รับเงินเยียวยาหลังพบเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนขอรับเงินชดเชยเพียงเจ็ดรายจากจำนวนทั้งหมดกว่าสองร้อยราย
เราเราพยายามช่วยเหลือหมายถึงว่าก็พยายามจะคุยว่าคุยกับเจ้าท่าแล้วว่าเราขอให้เขาเนี่ยมายื่นกับอำเภอก่อนได้ไหมแล้วให้อำเภอออกใบอนุญาตก่อนแล้วก็ให้มายื่นคำร้องกับเจ้าท่านะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็หารือไปที่กรมประมงนะคะว่าเราจะจะออกในแนวทางอย่างเงี้ยค่ะว่าขอให้ออกยื่นใบอนุญาตก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวมาขอปลูกสร้างที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่ระหว่างการรอคำตอบจากกรมอยู่ค่ะ
ไม่เพียงผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบางปะกงแต่มวลน้ำจืดจำนวนไม่น้อยกว่า เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรยังคงทยอยไหลลงสู่ทะเลจนอาจเกิดปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบูมหรือทะเลเปลี่ยนสีซึ่งไม่เพียงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังเท่านั้นที่จะได้รับความเสียหายแต่หมายถึงการเพิ่มความเสี่ยงสูญเสียสัตว์น้ำทางเศรษฐกิจชนิดอื่นรวมถึงสัตว์หายากที่อาจอพยพย้ายถิ่นจากทะเลไทยซึ่งถือเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้พันธิพา ภัทรวรเมธ ไทย พี บี เอส รายงาน